กรุงเทพมหานครกับก้าวแรกสู่การเป็น Bangkok Smart City ซึ่งทุกพื้นที่ในกรุงเทพจะมีการจราจรที่คล่องตัวด้วยเทคโนโลยี Adaptive Control ที่ช่วยให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันมีความสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น วันนี้ชาวกรุงเทพมหานครต้องเผชิญกับปัญหาวิกฤตจราจรในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะการจราจรติดขัดบริเวณทางแยกในช่วงเวลาเร่งด่วน ซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญมาจากจังหวะของสัญญาณไฟจราจรไม่สอดคล้องกับจำนวนรถของแต่ละทิศทาง จากอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน พื้นที่กรุงเทพมีทางแยกในความรับผิดชอบของกทม และใช้สัญญาณไฟจราจรทางแยกในการควบคุมการจราจรจำนวน 561 แห่ง โดยระบบสัญญาณไฟจราจรทางแยกที่ใช้งานมี 2 รูปแบบได้แก่ 1. ระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Fixed Time เป็นระบบที่กำหนดเวลาการเปลี่ยนจังหวะเวลาสัญญาณไฟจราจรไว้ล่วงหน้าแบบคงที่จำนวน 490 แห่ง 2. ระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive เป็นระบบที่สามารถปรับเปลี่ยนจังหวะเวลาการให้สัญญาณไฟจราจรแบบอัตโนมัติ โดยมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับยานพาหนะในรูปแบบ Loop Detector เป็นลักษณะขดลวดแม่เหล็กฝังไว้ในพื้นถนนบนช่องจราจรเพื่อตรวจจับและคำนวณสภาพการจราจรณเวลาขณะนั้นจำนวน 71 แห่ง โดยปริมาณการจราจรในแต่ละวันของกรุงเทพมีลักษณะไม่คงที่ อีกทั้งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การใช้ระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Fixed Time แบบเดียวอยู่ตลอดทุกช่วงเวลา ทำให้จังหวะเวลาการให้สัญญาณไม่สอดคล้องกับสภาพการจราจรที่เกิดขึ้นจริง อีกทั้งการปรับตั้งจังหวะเวลาสัญญาณไฟจราจร ต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการสำรวจข้อมูลจราจร พร้อมนำมาคำนวณและวิเคราะห์ เพื่อกำหนดจังหวะสัญญาณไฟจราจรที่เหมาะสม และทำการตั้งค่าที่ตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาและทรัพยากรบุคคลจำนวนมากในการดำเนินงาน ส่วนระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive ในรูปแบบของ Loop Detector ถึงแม้จะสามารถปรับจังหวะเวลาการให้สัญญาณไฟจราจรเพิ่มหรือลดได้ตามสภาพการจราจรได้แบบอัตโนมัติ แต่ประสิทธิภาพในการตรวจจับยานพาหนะยังมีความแม่นยำไม่มากนัก รวมทั้งการประมวลผลปรับเปลี่ยนจังหวะเวลาสัญญาณตามสภาพการจราจรยังมีความล่าช้า อีกทั้งกรณีมีการก่อสร้างปรับปรุงถนนที่มักเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจทำให้ Loop Detector ที่ฝังไว้ใต้ผิวถนนมีโอกาสชำรุดเสียหายได้ง่าย สำหรับการพัฒนาระบบสัญญาณไฟจราจรในพื้นที่ของกทม กรุงเทพมหานคร โดยสำนักการจราจรและขนส่ง หรือสจส.มีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนระบบสัญญาณไฟจราจรที่ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นระบบสัญญาณจราจรไฟแบบ Fixed Time ให้เป็นระบบสัญญาณไฟจราจรแบบใหม่ที่เรียกว่า Adaptive Control แต่ไม่เหมือนกับระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive ระบบเดิมที่มีการใช้งานอยู่ โดยนำเทคโนโลยีตรวจจับและประมวลผลสภาพการจราจรด้วยกล้อง CCTV ที่มีความสามารถในการตรวจจับยานพาหนะ และนับปริมาณการจราจรได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ รวมทั้งได้นำซอฟต์แวร์ระบบประมวลผลในการปรับจังหวะสัญญาณไฟจราจร ที่สามารถปรับเปลี่ยนจังหวะเวลาสัญญาณไฟได้ตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ โดยในปี 2567 ถึง 2568 สจส.ได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนระบบสัญญาณไฟจราจรทางแยกแบบ Fixed Time ที่มีอยู่ ให้เป็นระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive Control แบบใหม่ ทั้งหมด 72 ทางแยก ในทางแยกของถนนสำคัญที่มีปัญหาการจราจร เช่น ในแนวถนนพระราม 9 ถนนดินแดง ช่วงแยกสามเหลี่ยมดินแดง ถึงแยกรามคำแหง ถนนพญาไท ช่วงแยกพญาไทถึงแยกสามย่าน ถนนสุขุมวิท แยกนานา ถึงแยกอุดมสุข ถนนเพลินจิต ถนนพระรามที่ 1 แยกเพลินจิต ถึงแยกเจริญผล ถนนพระรามที่ 4 แยกวิทยุ ถึงแยกสะพานเหลือง ถนนสาทร แยกวิทยุ ถึงแยกเฉลิมพันธ์ ถนนสีลม แยกศาลาแดง ถึงแยกบางรัก ถนนสุรวงศ์ แยกอังรีดูนัง ถึงแยกใต้ด่วนสุรวงศ์ ถนนสี่พระยา แยกสามย่าน ถึงแยกสี่พระยา ซึ่งในปัจจุบันได้มีการเปิดใช้งานระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive Control ไปแล้ว จากการเก็บข้อมูลก่อนและหลัง ทางแยกที่มีการเปิดใช้งานระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive แบบใหม่ไปแล้ว พบว่าช่วยลดความล่าช้าในการเดินทางบริเวณทางแยกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ในปี 2569 กรุงเทพมหานครยังมีแผนจะปรับเปลี่ยนระบบสัญญาณไฟจราจรทางแยกแบบ Fixed Time ที่มีอยู่ ให้เป็นระบบสัญญาณไฟจราจรแบบ Adaptive Control แบบใหม่ ให้ครอบคลุมทางแยกที่มีปัญหาการจราจรติดขัด เพื่อเพิ่มความคล่องตัวของการจราจรให้ดียิ่งขึ้น ตามนโยบายเดินทางดี หนึ่งในนโยบายสำคัญของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ชาวกรุงเทพสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัย พร้อมขับเคลื่อนมหานครแห่งนี้ สู่การเป็นสมาร์ทซิตี้แห่งโลกอนาคต